ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลนะครับคลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและถ้าใครมาบอกว่าเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับระวังคนแอบอ้างนะสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายนะครับวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับและที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อทักหาใครก่อนทั้งสิ้นนะไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยวันนี้เราก็จะมาทำนายทายทักกันเพลินๆสบายๆกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะการทำนายของผมอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ ปกติผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่1สำรับหรือ2สำรับซึ่งวันนี้ผมจะใช้1สำรับเท่านั้นคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับวันนี้เราจะมาทำนาย random กันมาเสี่ยงทายกันการเสี่ยงทายคือการดูกันซิว่าเหตุการณ์ที่ทำนายนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรการเสี่ยงทายไม่จำเป็นต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องไปกังวลเรื่องราศีเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟดูได้ทุกท่านนะครับกับหัวข้อสบายๆวันนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านในหัวข้อที่ว่าเขารักคุณสุดหัวใจ พลังงานดูดวงความรักวันนี้มากันในหัวข้อสบายๆเช่นเคย เขารักคุณสุดหัวใจเขาคือใครคุณคือใครสถานะเป็นอย่างไรเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรการเสี่ยงทายครั้งนี้จะใช่ของคุณหรือไม่มาเสน่ห์ของการเสี่ยงทายมันอยู่ตรงเนี้ยได้มาลุ้นกันว่าจะใช่ดวงของเราไหมนะเหตุการณ์จะตรงไหมนะประมาณนี้นะเสี่ยงทายก็คือเสี่ยงทายมีโอกาสตรงเป๊ะ 100% เลยก็ได้ตรง 70-80% ก็ได้หรือไม่ตรงเลยก็ได้ให้ดูเพลินๆนะครับเราจะให้ข้อคิดดีๆให้คำแนะนำดีๆเอาไว้ใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยมาเริ่มกันเลยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ <laughs> สาธุกราบไพ่ตามความเชื่อส่วนบุคคลผมเชื่อว่าไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดามีมานานเล่นกันทั่วโลกดูกันทั่วโลกไม่ธรรมดาแน่นอนใบแรกออกมา The Lovers ไพ่คู่รักคนรักคู่ครองความรักที่หอมหวานอิ่มเอมตรงกับหัวข้อวันนี้มากๆที่ว่าเขารักคุณสุดหัวใจเขาคือใครคุณคือใครเดี๋ยวมาดูกันมีคู่รักเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ดวงนี้จะเป็นดวงของคุณหรือไม่มาลุ้นกัน <laughs> The Lovers มาแล้วไม่ธรรมดา ไพ่คู่รักปรากฏเป็นใบแรกเลย ตรงตามหัวข้อเป๊ะไพ่ทาโร่ไม่ธรรมดา ไพ่ทาโร่มีมานานแล้วก็ดูกันทั่วโลกเป็นที่นิยมกันแพร่หลาย การทำนายของผมก็อ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมย้ำว่าผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะทำนายกันไปตามตำราเลยหน้าไพ่ออกมายังไงทำนายไปอย่างนั้นราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ใบนี้ออกมาสุดยอดไปเลย เมื่อกี้ตอนแรกมี The Lovers ไพ่คู่รักความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามตามมาด้วยราชินีเหรียญ แปลว่าคนคนนี้เขารักคุณสุดหัวใจจริงๆเขามองคุณดีมากเขายกย่องเชิดชูเทิดทูนคุณมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใบนี้นะความเป็นราชินีเหรียญธาตุดินเด่นนะครับธาตุดินเด่นมาแต่ก็ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะเพราะการเปิดไพ่10ใบ15ใบแบบนี้มีโอกาสที่ธาตุดินน้ำลมไฟจะออกมาครบทุกธาตุไม่ต้องซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศีวันเดือนปีเกิดก็ไม่ต้องใช้ดูได้ทุกท่านราชินีเหรียญแบบนี้นะบอกได้เลยว่าคุณนะในสายตาเขายกย่องคุณมากนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองกรณีที่คุณยังไม่มีใครหรือยังไม่คิดจะชัดเจนลงเอยลงตัวกับใครคุณสามารถมีการพัฒนาเติบโตได้คุณมีโอกาสร่ำรวยจากความสามารถหรือจากทรัพย์สินแหล่งใดก็ได้ที่สะอาดถูกต้องนะครับนะประมาณนี้คุณจะร่ำรวยอย่างสุจริตร่ำรวยด้วยความสามารถหรือมรดกก็ได้ประมาณนี้ไพ่ใบนี้ตีความได้2ความหมายความหมายที่1เขามองคุณดีมากความหมายที่2คุณมีโอกาสร่ำรวยหรือบางท่านฐานะดีอยู่แล้วด้วยซ้ำ นะโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ เขารักคุณสุดหัวใจเขาคือใครคุณคือใครพลังงานจะตรงกับคุณหรือไม่มาเสี่ยงทายกัน โอ้ราชินีไม้เท้าเอ๊ยยังไงยังไง มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้และธาตุไฟก็เด่นความเป็นไม้เท้า มีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องหรือไม่ เขาคือใคร โอ้ Judgment เขาคือคนที่เทพประทานพรสวรรค์ส่งมาตามความเชื่อนะย้ำว่าตามความเชื่อไม่ต้องซีเรียสสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งใครมาดวงสมพงษ์กันแค่ไหนไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากเอาแค่ว่าปัจจุบันเขาคนนี้กับคุณทำดีให้กันและกันถ้าคบหากันแล้วมีความสุขความเจริญดีชีวิตก้าวหน้าไม่สร้างปัญหาให้กันคบกันแล้วไม่เครียดไม่กังวลแปลว่าใช้ได้คบหาได้ประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อ เขารักคุณสุดหัวใจ เขาคือใคร เขาคือใคร คนกันเองเฮ้ย ราชาไม้เท้าเฮ้ยดวงคู่นะเนี่ยเมื่อกี้มีราชินีไม้เท้า และมีราชาไม้เท้าออกมาไพ่ทรงนี้เป็นไพ่คู่กันราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้าไม่ได้ออกบ่อยๆปรากฏออกมาแบบนี้คำทำนายที่หนึ่งนะตำราสากลว่าไว้เมื่อปรากฏไพ่คู่แบบนี้แปลว่า คุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่กันสูงมาก เขาหมายถึงคนที่คุณเล็งอยู่ เขาคือคนที่คุณเล็งอยู่ หรือคนที่กำลังมาจีบคุณ หรือเกี่ยวข้องกันในทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษ คนที่พบปะเจอกันทั่วไปไม่นับ คนคนนี้จะโดดเด่นมากในการที่จะเข้ามาเอาใจคุณเป็นพิเศษ ชวนคุย ชวนไปทานข้าว ชวนไปดูหนังฟังเพลง เข้ามาจิจะเข้ามาพยายามชวนคุย เข้ามาพยายามทำดีด้วยจนเกินปกติของเพื่อนทั่วไป คนคนนี้แสดงออกค่อนข้างชัดว่ามีอาการเข้ามาชอบคุณพอใจในพึงพอใจในตัวคุณมากกว่าเพื่อน และมีดวงเป็นคู่กันได้ด้วย ไม่ธรรมดา ธาตุไฟกับธาตุไฟและเป็นไพ่คู่ มาขยายความกันสักหน่อย คนที่เข้ามาทำดีกับคุณเป็นพิเศษคนนี้ เขาจะจริงจังมากน้อยแค่ไหน จะสม่ำเสมอไหม ราชาดาบ มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว ผมมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้อย่างมากที่จะเกิดขึ้นในองค์กรสถานที่ทำงาน หรือแม้แต่แวดวงการค้าขายธุรกิจ เอาเป็นว่าคุณทำอาชีพใดอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้ คนกันเองของคุณทั้งนั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชักนำพากันมาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนรุ่นพี่ลูกค้า เพื่อนของใครก็แล้วแต่แม้แต่ connection ที่รู้จักกันอยู่ เห็นเห็นกันอยู่มองมองกันอยู่ แต่อาจจะไม่สนิทกันมากสักเท่าไหร่หรือนะอีกกรณีหนึ่งมีผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อสื่อแม่สื่อนำพามาให้ก็เป็นไปได้ อาจจะมีผู้ใหญ่หรือเพื่อนก็แล้วแต่เชียร์คุณกับเขาอยู่ว่าคู่นี้น่ารักดี น่าจะลงเอยกันได้อะไรแบบนี้ ย้ำเลยนะครับว่าคนคนนี้จะทำดีกับคุณเป็นพิเศษ พยายามเข้ามาชวนคุย หาเรื่องคุยชวนไปนั่นไปนี่สุขสบายดีไหมกินข้าวกันไหมดูหนังฟังเพลงกันไหมอะไรแบบนี้เป็นพิเศษย้ำว่าไปสังเกตดูได้เลย เขาจะไม่จีบคุณตรงๆแบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันไหมอะไรแบบนี้จะไม่ขนาดนั้นแต่เขาจะค่อยๆเนียนเข้ามา หรือบางท่านมีโอกาสเข้าทางผู้ใหญ่ด้วยได้ด้วยนะเข้าทางผู้ใหญ่เข้าทางเพื่อนได้ด้วย แล้วก็ High Priestess ไพ่นักบวชหญิงHigh Priestess ใบนี้นะครับ เป็นความหมายที่ดีในเชิงของที่ว่าความมีเสน่ห์ความลึกลับน่าค้นหาความสามารถเฉพาะตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ความเป็นตัวคุณน่ะที่ยากที่จะมีใครเลียนแบบได้ ใบนี้ในบางบริบทบางตำราเขาทำนายว่าเป็นไพ่เมียน้อยคุณไม่ต้องไปใส่ใจบริบทนี้ไม่ใช่ บริบทนี้หมายถึงความสามารถในตัวคุณ ความสง่างามในตัวคุณ ความลึกลับน่าค้นหาหรือลักษณะเฉพาะตัวบางอย่างที่คุณมีข้อดีที่ไม่เหมือนใคร ไปเตะตาต้องใจเขาคนนั้นเข้าอย่างจังเขาจึงรักคุณสุดหัวใจ แล้วเขาจะมากล้าสารภาพรักไหมเนี่ย จะมาจีบไหมเนี่ย หรือจะหยอดหยอดกันไปแบบนี้เรื่อยๆ โอ้โห The World ยินดีด้วย The World เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่ดีที่สุดของสำรับนะครับท่านที่ดูไพ่เป็นประจำจะทราบดีว่าไพ่ทาโร่นี่ใบที่ดีที่สุดก็จะเป็น The Sun อะไรแบบนี้ แล้วก็ยังมี The World นะ The World นี่ความหมายตามตำราสากลเขาจำกัดความไว้อย่างกระชับเข้าใจง่ายว่า complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบความสุขความเจริญอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่ความเป็น international การติดต่อกับคนต่างชาติ หรือการมีชื่อเสียงขจรกระจายก็ได้แบบนี้ แต่ก็ต้องขออนุญาตแนะนำนะครับนะการที่จะติดต่อกับคนต่างชาติต้องเป็นคนต่างชาติที่มีตัวตนจริงๆ พบปะกันได้เจอกันได้ทำงานร่วมกันอยู่หรือมี connection ร่วมกันไอ้แบบที่ทักมาจีบลอยๆระวังโดนหลอกนะอย่าไปเชื่อเขานะต้องมีตัวตนเท่านั้นกรณีที่คุณอยากจะได้คนต่างชาติต้องมีตัวตน คุณต้องทำงานร่วมกับเขาอยู่มีตัวตนจับต้องได้ หรือไปมาหาสู่กันแล้วพบปะกันแล้วแบบนี้ ถ้าทักมาจีบลอยๆเป็นใครก็ไม่รู้ระวังโดนหลอกนะครับแต่ใบนี้มายากยากที่จะโดนหลอกมีโอกาสสมหวังมากกว่าเพราะเป็นความ complete สำเร็จเสร็จสิ้นอุดมสมบูรณ์ในชีวิตประมาณนี้ คนคนนี้มีโอกาสเข้ามาสร้างความสุขความเจริญให้คุณได้ด้วยแค่เจอกันก็โชคดีแล้ว คุณเป็นโชคดีของเขาเขาก็เป็นโชคดีของคุณต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปเขารักคุณสุดหัวใจ เขาจะ action อย่างไรต่อไปความสัมพันธ์จะคืบหน้าก้าวหน้าได้หรือไม่ โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords คุณและเขาเป็นคนเด่นทั้งคู่ในสังคม ต่างก็มีความโดดเด่นดังกล่าวไปแล้วนะ คุณมีความโดดเด่น ซึ่งเขาก็ดูจะมีความโดดเด่นไม่แพ้กัน มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะถูกจับตามองจากผู้คนหรือแม้แต่ถูกพูดถึงนะ กล่าวถึงถูก gossip อะไรแบบนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ใครจะกล่าวถึงคุณวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความสัมพันธ์ของคุณอย่างไรไม่ต้องสนใจ ทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นกับชีวิตไว้ข้างหลังนะ เดินหน้าอย่างเดียวใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกาแล้วคุณจะมีความสุข ปัญหาของคุณแทบจะไม่มีเลยนะชีวิตมีความสุขดี ไอ้สิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆจากคนรอบข้าง ถือว่าให้คิดซะว่าเป็นแมงหวี่แมงวันแบบสิ่งรบกวนน่ะไม่ต้องสนใจนะครับ ประมาณนี้ คุณมีความสุขดี วันนี้มีไพ่ดีๆ มากมาย คุณไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เต็มที่คนรอบข้างก็ได้แต่กล่าวถึงพูดถึงอะไรแบบนี้ นี่ไง Strength สาวแกร่งกับสิงโตใบนี้ผมชอบมากออกมาแล้วนะครับ ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ ใบนี้ ทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุมของคุณ คุณเป็นคนที่มี power มีพลังมีอำนาจบางอย่าง ใครๆต่างก็ยอมสยบให้คุณ ไม่ว่าจะในสถานะใดเพื่อนฝูง รุ่นพี่รุ่นน้อง ลูกน้องคนสนิทใครก็แล้วแต่ ลึกๆ ผู้คนมักจะเกรงใจคุณ และถ้าหมายถึงคนคนนี้ที่เขารักคุณสุดหัวใจ เขาจะยอมคุณมาก ถ้าคบหาลงเอยกันนะ เขายอมคุณสุดๆ เลยสิงโตเชื่องๆกับหญิงสาวกอดกันน่ารักขนาดนี้และราศีสิงห์ก็เด่นประมาณนี้ โอ้ไม่ธรรมดา มาดูกันต่อเลยนะครับ เขารักคุณสุดหัวใจ ทิศทางดีมากไพ่ดีวันนี้ อาจจะเป็นที่จับตามองของผู้คนรอบข้างสักหน่อยแต่ไม่ต้องสนใจไม่มีใครทำอะไรคุณได้คุณไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาใครจะวิจารณ์อะไรช่างเขาเรามีดีของเรา ขอให้มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็ โอ้ย The Sun เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ไม่นานมานี้พูดไปไม่ทันขาดคำว่าไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่คือ The Sun ออกมาแล้ว วันนี้มีทั้ง The Sun The World เสี่ยงทายเปิดกันเห็นๆเลยว่าออกมาคู่กันขนาดนี้ The Sun The World ไพ่ major ไพ่ใหญ่ทั้งคู่ออกมาขนาดนี้ดวงดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้วและอย่าลืมนะ ที่ตอนแรกเรามีLovers มีราชินีเหรียญตอนแรกเนี่ย นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาได้อย่างดีด้วยความสามารถของคุณเองด้วยคุณสมบัติของตัวคุณเองที่มีความพร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีและคุณมีความอบอุ่นเป็นคนใจดีมีเมตตาแต่ก็มีความเข้มแข็งที่จะทำให้คนเกรงใจได้แบบนี้คุณครบเครื่องมากๆโอ้โหตามหน้าไพ่เลยคุณครบเครื่องมากๆและช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีขาขึ้นถ้าบางท่านอาจจะแย้งว่าเอ้ยทำไมชีวิตตอนนี้ไม่เห็นเป็นตามหน้าไพ่เลยนั่นแปลว่าอาจจะยังมาไม่ถึงอย่าลืมว่านี่คือการเสี่ยงทายการพยากรณ์เหตุการณ์สามารถเกิดขึ้นแล้วณบัดนี้ก็ได้ในบางท่านยังไม่เกิดเป็นเหตุการณ์ในอนาคตก็ได้ที่ยังไม่เกิดถ้าเหตุการณ์ดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วคุณก็น้อมรับไว้เลยว่านี่เป็นความโชคดีของฉันที่ฉันกำลังได้รับอยู่แต่ถ้าชีวิตคุณยังไม่ได้รับความโชคดีหรือรู้สึกว่ามันควรจะดีกว่านี้ได้อีกขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตในไม่ช้านะครับคำพยากรณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วกับบางท่านบางอย่างยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นในอนาคตมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตที่แน่ๆหน้าไพ่ดีขนาดนี้ความเป็นไพ่ทาโร่ The Sun The World ออกคู่กันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆรับไว้เลยไม่เสียหายพลังงานดีๆให้กำลังใจกันมอบสิ่งดีๆให้กันอย่างน้อยที่สุดรับไว้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับผมรับด้วยคนสุดยอด The Sun The World ออกคู่กันความสำเร็จอยู่ไม่ไกลและถ้าถามถึงความสัมพันธ์นี้มีโอกาสคืบหน้า มีโอกาสครองคู่ไม่ธรรมดาวันนี้ The Lovers ออกตั้งแต่ใบแรกมี The Sun The World และไพ่ดีมากมาย คุณเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าเนี่ยไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่ ในแวดวงของคุณเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีอะไรแบบนี้ผู้คนจับตามองอยู่แล้วแบบนี้ก็ได้นะครับ โดดเด่นนะเนี่ย นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำห้าไม้เท้าผู้คนอาจจะวุ่นวายกับคุณสักหน่อย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ขอให้คุณจิตใจเข้มแข็งหนักแน่นมันอาจจะมีคนที่พูดถึงลับหลังบ้างนินทาบ้างอะไรบ้างวิพากษ์วิจารณ์บ้างแม้แต่คุณมีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์คุณก็ทรงคุณค่าเขาก็ทรงคุณค่าไม่แปลกใจที่จะมีคนอยากได้มากมายทั้งสองฝั่งไม่ต้องกังวล วันนี้อย่าลืมมีทั้ง The Sun ทั้ง The World คุณจะเป็นผู้โชคดีเขาก็เป็นผู้โชคดีต่างฝ่ายต่างโชคดีซึ่งกันและกันที่ได้เจอกันได้รักกัน มาดูกันต่อความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อันที่จริงได้ทั้ง The Sun The World และผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ การเสี่ยงทายคือการพยากรณ์แนวโน้มที่มีโอกาสเกิดขึ้น บางท่านได้รับแล้วบางท่านยังไม่เกิดขึ้นก็รอดูกันไป น้อมรับพลังงานดีๆไว้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ว้าวคู่บุญ6เหรียญอิ่มหนำสำราญมีกินมีใช้เพียบพร้อมและพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ทำบุญยิ่งทำบุญยิ่งดีตามความเชื่อศรัทธาสิ่งใดเชื่อแบบไหนเคารพสิ่งใดอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือวิธีการทำบุญที่ถนัดที่สะดวกสบายใจทำเข้าไปยิ่งทำบุญยิ่งดีการทำบุญไม่ได้แปลว่าจะต้องทุ่มเงินมหาศาลแต่ขอให้ทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำอย่างสม่ำเสมอให้บุญให้ทานทำกุศลสวดมนต์ภาวนาอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีทรัพย์สินเงินทองเหลือเฟือคุณสามารถเป็นผู้ให้ที่ดีและเมื่อคุณเป็นผู้ให้คุณจะได้ความชื่นใจกลับมาเช่นกันนะครับสุดยอด ขออีกสักใบสิครับ พลังงานวันนี้ไม่ต้องเปิดเยอะ10ใบ12ใบ13ใบก็พอละ เห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเขารักคุณสุดหัวใจและความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาได้ เอางี้ละกัน ใบนี้ส่งท้ายไพ่อยากบอกอะไร ขอให้ไพ่บอกออกมาเลยนะครับ ว้าวไพ่อยากบอกอะไรไพ่บอกว่าราชาเหรียญไพ่คู่มาอีกแล้ว วันนี้ตอนแรกมีราชินีเหรียญ แล้วก็มีราชาเหรียญตามออกมา มีทั้งราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้าและปิดท้ายด้วยราชาเหรียญราชินีเหรียญดวง double ยกกำลังสองความเป็นคู่ของคุณและเขาสูงมากไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันในสถานะใดตอนนี้หากมีความรักกันชอบกันค่อนข้างจะพยากรณ์ให้ได้เลยว่ามีโอกาสลงเอยกันสูงมากคนที่คบหากันเป็นแฟนกันอยู่แล้วคุณมีโอกาสแต่งงานอยู่ครองคู่เป็นครอบครัวคนที่มีคู่แล้วถ้าได้มาดูคลิปนี้แปลว่าคู่ของคุณครอบครัวของคุณมั่นคงดีอยู่แล้วอย่าวอกแวกนะคนมีคู่อย่าวอกแวกนะครับเพราะคุณมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นแม้คุณจะมีคู่แล้วนะคนที่มีคู่แล้วคุณจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอาจจะมีคนมาจีบอีกอย่าวอกแวกนะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดสบายใจได้เต็มที่กับชีวิตคนที่เข้ามาตอนนี้คนที่ทำให้คุณสบายใจตอนนี้คนที่ทำให้คุณมีความสดชื่นแจ่มใสอยู่ตอนนี้สามารถพัฒนาเป็นคู่ครองได้แม้แต่บางท่านนะบางท่านที่บอกว่าโอ๊ยฉันอยากอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวมากกว่าคุณจะเป็นคนโสดที่มีความสุขที่แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีสรุปให้เลยนะครับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณคนโสดที่อยากมีคู่จะได้คู่สมใจคนมีคู่แล้วคู่ของคุณจะรักกันมากขึ้นส่วนคนโสดที่ยังอยากอยู่คนเดียวชิวๆคุณจะเป็นคนโสดที่มีเพื่อนเพียบกัลยาณมิตรดีๆเพียบประมาณนี้รับไว้เลยเขารักคุณสุดหัวใจไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแล้วหรือไม่ขอให้น้อมรับเอาไว้เป็นกำลังใจดีๆนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ